เงินแสนเดียวเป็นไง
พี่น้องกอดกัน
กอดกันมันเลยทีเนี้ย
ตัวคุณนุ่มจัง
นี่คุณก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ไง
ยังไง ยังไง สะใจใช่แล้วใช่ไหมแสนหนึ่งอะเอาให้คุ้ม
อืมเต็มที่แล้วเต็มที่เลย
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one. แสดงว่าเรื่องก่อนลีคือเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมคะม้า
เนี่ยก็แค่ตั้งแต่เมื่อเที่ยงคืน หนูก็ลืมดูยอดเงินในตู้ยอดท้ายก่อน
น่าจะเป็นแค่ความฝันนั่นแหละลูกไม่น่าจะมีอะไรหรอกค่ะ
ดึงเงินออกมาด้วย
นั่นแหละลองถามนะดูว่า
อะไรเหรอ
ป๊าเป็นเออ
บางทีนะแก
ฝันไม่ดีเหรอ
อาจจะดึงเศษๆไป
ยัง ยัง
ด้วงจะได้บอกเพื่อนถูกอะม้า
บอกอะไรอ่ะไหนถามสิ
ตอนเวลาพี่ทำบัญชีอ่ะเวลามันหาเจออะไรที่มันเป็นกลมๆแบบเนี้ย
มันมีชื่อเกี่ยวกับป้าด้วยแต่ว่าป้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พี่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นน้า
งงว่ะป๊าไปเวป๊า งงว่ะมา
เมื่อกี้พ่อน่าจะดึงไปนะคะเพราะพ่อไปเปลี่ยนชุดมา
อะไรงงเลย
นั่นไงเห็นไหม
อื ม
มีความเป็นไปได้เห็นไหมบอกแล้ว
เดี๋ยวรอน้ามาก็ได้ค่ะ
อืม
เมื่อกี้จะถามอะไรนะ
ถ้าเกิดว่า ปกติเวลาพี่เช็คถ้าเกิดว่าไม่มีการบวกลบเลขหรือลงรายการผิดอ่ะ
อืม งงอ่ะ
มันก็จะหาช่องว่างจาก
คุณ
ไอห้องเบิกของถ้าห้องเบิกของไม่
คุณ
คือผมไม่ต้องไอ้นี่แล้วเหรอไม่ต้องเตรียมการแล้วเหรอ
เจอ ไปดูห้องเพลนะห้องเพลไม่เจอ
คือตอนนี้งงอ่ะเหมือนป๊าป๊า
ก็สันนิษฐานว่า เป็นไปได้
เหมือนป๊าป๊าจะแบบสมองกระทบกระเทือนแล้วเขาลืมไปแล้วอ่ะ
เอ้าเหรอคุณงั้นผมก็รอดแล้วอะดิ
อ้าวผมเป็นเอ๋ออะรอดแล้วครับแต่ว่าคุณเตรียมอะไรไว้เยอะหรือเปล่านะ
ไม่เลย ผมก็เตรียมตัวแค่นิดหน่อยอะไม่เยอะหรอกแต่คือ งี้ผมก็ไม่ต้องไปเป็นลูก ปลาคุณแล้วดิ
ครับ
แต่ผมเรียกพ่อคุณว่าพ่อได้นะ
นะแป๊บนึงอะไรนะ
อ้าวก็หมายถึงว่าถึงไม่ใช่ลูกแต่เรียกว่าพ่อก็ได้นะ
อ้าวทำไมคะ
อ้าวเรียกพ่อไม่ได้เหรอ อุ๊ยขอโทษครับ ไม่ได้เหรอคุณ
โอ้ ได้ลองเรียกดูดิ
ก็เดี๋ยวผม
เรียกไหม
ถึงผมไม่ใช่ลูกแต่ผมก็เรียกว่าพ่อได้ไง ไม่ได้เหรอ คุณให้เรียกว่าล่ะ
ฟังหน่อยดิมาเรียกให้ฟังหน่อยดิ
แล้วคุณให้เรียกว่าล่ะ
อืม มาเรียกให้ฟังหน่อยดิ
แล้วพ่อคุณจะทำอะไรผมไหมอะ
อืม
คุณอยู่ไหนอะ
แลส้มอมชมพู
เอ้าแล้วคุณอยู่กับใครอะ
อยู่กับป๊ากับม้าแล้วก็กับน้าศิราด้วยครับ
เฮ้ยโอเคผมกำลังไปเลยคุณ
อยากมาเจอผมแหละ
ใช่ผมโหอยากเจอคุณมากเลย
เออเออคุณมา ทำเสียงโอ้ <laughs> เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย
เดี๋ยวเวทแก้ให้
ได้ไม่สั่น
นะครับสวัสดีครับนะ
ผมบอกเบื้องต้นแล้วครับ
ดีครับใครเนี่ย
เฮ้ยผมเพชรไงนะ
ว่าหันหน้ามาหน่อย
ไอเจมเหรอ
เพชรครับเพชร
ใช่นะ รางวัลผมอะนะ
อะไรนะ
รางวัลผมอะที่เราคุยกันไว้อะนะ
ใช่
คุยไว้ว่าอะไร
โอ้โหน้าลืมจริงเหรอ
ไหนไหนอ่ะพูดมา
เออ
น้าบอกจะให้ผมกี่ล้านนะผมจำไม่ค่อยได้100 ล้านหรือเปล่า
นั่นค่ากะหรี่หรือเปล่าเราตกลงกันไว้ใหม่ไม่ใช่เหรอว่า
อะไรนะไม่เอา ผมไม่ตี
เอ้าบอกว่าพูดถึงกะหรี่เฉยๆทำไมจะไปตีอะไรล่ะ
อ๋อหมายถึงไม่กินผม
เย็นอย่าเพิ่งใช้ความรุนแรง
เฮ้ย
ไม่กินผมไม่กิน
เขามาตีด้วย รู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อศึกษามาจากเพื่อนนะครับ
แล้วถามจริงๆถ้าเกิดว่าสมมติให้เงินไปในนี้แล้วจะทำอะไรอ่ะ
โอ้ยผมเก็บไว้เลยนะ จะไปทำไม้
ทำไมเหรอ
ใช่ผมจะแบ่งเพื่อนๆในเพื่อนร่วมทีมด้วย
รอก่อนได้ไหมช่วงนี้สภาช็อต
โอเคได้ครับไม่เป็นไรผมไม่รีบ
ได้ได้ได้เก็บไว้ให้เดี๋ยวเก็บไว้ให้
นะครับนะนี่คือพ่อผมนะ นี่
นี่พ่อ เหรอ
<laughs> พ่อผมเอง
เป็นไงนะ
นี่แม่ผมด้วยเนี่ยแม่ครับพ่อครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรียกพี่ด้วงสิครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
เอ้า
ที่รักที่รัก
ก็พี่น้องกันไง
ยังเป็นเพื่อน
ฮะ เรียกใหม่สิ
คุณด้วงสวัสดีครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้เรียกคุณมานี่เห็นมานี่
ไม่เมื่อกี้ผมพูดผิดเฉย
อ่ะ
มันไม่ได้ยินเมื่อกี้นี้ฟอร์มแม่งดังอีก
อันนี้แม่ อันนี้พ่อ อันนี้อะไรนะเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ
ๆเพื่อนด้วงเฮ้ยคุณอะไรเนี่ย
ที่รัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรียก คุณลุงคนนี้ว่าไง
เรียกว่านา
อ่า
เรียกว่าพี่ก็ได้อะพี่สวน
อ่าเอาเลย อ่าพี่อ่าฮะเออเออโอเค
เออใช่ เดี๋ยวลองเรียกพี่โบสิ
พี่โบ
เฮ้ย
เอ้าพี่ชื่อโบเหรอครับเนี่ย
ไหนไหน คนนี้ชื่อโบ เอลชื่ออะไรนะชื่อมาร์กป่ะ
พี่มาสวัสดีครับพี่
คนนี้ชื่อมีน
พอเหอะพอเหอะ
สวัสดีครับ
เออดีไอ้มีนเพื่อน
คนนี้ชื่อมีน
โอ้
ตาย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 
นี่
เอ้ย
น้าทำไมเสื้อน้าขยับอ่ะ
ไอชาติเอ้ยกูจะแก้มึงอย่าทักเดี๋ยวกู
ผมอยากได้บ้างอ่ะ
กรวิทย์ขอบคุณ
เสียเซล
อยากได้แบบเนี้ยเท่ๆอ่ะ
ครับ มีเพื่อนเหรอ
อยากได้แบบนี้อยากเท่เหรอ
ใช่ผมอยากเท่มากไม่ค่อยมีคนชอบผมเลย
เฮ้ย ก็มีคนชอบมึง
ไอเร็วนี่
ใช่มันต้องมีคนชอบผมบ้างดีนะ
มึงจำไว้เลยนะ ไม่รู้ ไม่ได้แปลว่าไม่มีคนชอบ
เฮ้ยแปลว่ามีอะดินะ
กูไม่รู้อ่ะกูพูดอย่างนั้นนะ
<laughs>
ไอ้เฮียนั่นมันแต่งตัวเฮียอะไรของแม่งเนี่ยมันบ้าเปล่าวะ
เออผมว่าพาไปเปลี่ยนชุดไหมอะ
ไหน
หมาอวกาศเนี่ย
เออพาไปเปลี่ยนชุดด้วยไปถ้าทางจะถอดยากช่วยเขาถอดหน่อยไป
อ๋อ ป้า นะ
ไม่เสื้อมันมึงดูดีใส่แต่ละ ชุดแต่ละอะไร
ไม่เทตรงไหนเอาปากกามาวง
วงทั้งตัวได้ไหมเนี่ยถ้ามึงไม่หมดนะ
เทจะตาย
ไปดีกว่าปวดกระบาล
ไหนปอกคอ
เออ คนดีๆไม่ชอบ
ไหนปอกคอ
คุณจะเอาปลอกคอพี่เอลพี่เอลพี่เอลวะ
นะอันนี้ต้องใช้
ครับ
เขา
ด้วงอยากมี
จะเอาปากปลอกคออ่ะ
ด้วงอยากได้ปอกคอ
อ๋อรุ่นนี้เขาต้องใช้เชือกของจมูกครับแล้วก็ลากเอา
ป๊า ป๊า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 
ฮะ
หมาป๊าเป็นหมาเนาะ
ไอหมาหมาไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ใช่เหรอ ดี
เป็นหมาเนาะ
ใช่
ไม่ใช่เชือกกระดิ่งอะไรเงี้ย
เห็นวันนั้นส่งข้อความมาอยากได้ของขวัญอย่างนั้นหรอ
ใช่ผมอยากได้พี่เอวะผมอยากได้
อยากได้อะไร
ให้ผมพูดตรงๆเลยไหม
ได้ปืน
เงิน
อะไร
เงินครับ
อยากได้เงินอย่างนั้นหรอ
แบบเลวด้วย
สภาช่วงนี้เงินก็ไม่ค่อยมีด้วยสิ
ชอบชุด
งั้นเดี๋ยวขอผ่านวิกฤตไป
เอ้ย
อืม
ก่อนได้ไหม
ขอให้เป็นชุดแหละที่มึงไม่ชอบ
ได้ผมรอได้เดี๋ยวผมรอน้าเลย
ใช่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีน่ะ
ผมน่าจะเป็นเศรษฐีเลยอะรอน้า
ได้ไม่ติดเลย
In your house
แต่ลูกสาวพี่ ต้องไม่ได้กอดฟรีนะ
ฮะ
อย่าให้รู้ว่าไปแอบกอดกันอีกนะ
เออจากถามนิดนึงครับว่า
ค่ะไม่ให้รู้หรอก
ก่อนกันไปกี่ครั้งแล้วครับ
อ๋อ ผมว่าประมาณ เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยใครจำได้บ้างแป๊บนึงนะครับผมขอนับก่อนใครจำได้บ้างวะกี่ครั้งแล้วอ่ะ ขอร้องอ่ะรีบตอบเถอะตอบหน่อย ช่วยกูแบบช่วยกูเถอะขอร้องล่ะ กี่รอบแล้ววะ มีใครรู้บ้าง ผมจำได้ว่าประมาณสามป่ะ
โอ้โหรับยาวนานขนาดนี้กูว่าหลายแล้วแหละ
สี่ สิบเหรอ10 เลยเหรอ
จะเกิด
ตาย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 
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะประมาณเฮ้ยเอาดีๆ100กว่าก็เหี้ย ประมาณห้ารอบครับ
อ๋อห้ารอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบผมคิดครั้งละหมื่นนะก็เป็น 50,000 พอดี
ป๊าป๊า โห ครั้งละหมื่นได้ไงอ่ะ
อะไรอะ ถ้าเหมาก็100,000ครับเดี๋ยว กอดตลอดเลย
อ๋อ
ก็ทำไมอะ ก็ช่วงนี้มันช็อต อะไรวะ บอกว่าช่วงนี้มันช็อต
ชัดเจ
อีกอยู่คดี
ราคามงราคาเหมาอะไรทั้งนั้นแค่ถามเฉยว่ากอดไปกี่ครั้งแล้ว
น
ครั้งละที่ถามว่าเขาจะคิดตังไง
แต่ว่าจะไม่ให้กอดแล้วนะ
แล้วถ้าสมมติผมจ่ายนี่คือผมเหมาเลยใช่ไหม
เหมาเลยเดี๋ยว100,000มา
ไอ้เพชรอย่าทะลึ่ง
เอาเลย467 ครับ
ไม่ได้
พี่เอลกระเป๋าแล้วครับผม
บอกเอ้ยไม่ใช่
467ครับมาเลย
คุณเพชร
เดี๋ยวผมต้องไปกดเงินก่อนนะ
เพชร
เพชร
เอ้าไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้
ได้ได้ดิผมเรื่องนี้คุยกันได้ไม่ซีเรียส
งี้ถ้าสมมติผม
เหมาได้แต่เจอบ๊อบนะเอาอย่างนี้นะพี่แถมให้
โอ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมคุยเองบ๊อบอ่ะเดี๋ยวผมไปกดเงินแป๊บนึง
เออของบอม ง่ายอยู่แล้วเออง่ายอยู่แล้ว
โอ้ย เฮ้ยตรงนี้มันไม่มีตู้อ่ะพี่เอว่ะ
ไม่มีตู้
ตรงนู้นนะครับตรงปั๊มตรงนู้นอะ
โอ้โห
ป๊าป๊า
เจงดี ไม่เอา เพชร
ราคาเหมาพี่
เหมาเลยเหมาเลยคุ้ม
เออมันไปตรงไหนวะตู้กดเงิน
ไม่ขายลูกกินลูก
ไม่ได้ขายลูก ให้เราห้ามก็ไปแอบกอดกันอยู่ดี
ป๊า อ้า
กำขี้หรือกำตด
วเดี๋ยวเพื่อนจนเดี๋ยวต้องจ่ายให้
ต้องไม่ต้อง
ไอ้เพชร ไอ้เพชรมึงจะจ่ายทำไม กูทำฟรีไอ้เพชร
เรารู้ว่าเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วเราก็หาอะไรที่มันได้
ไอ้นั่นก็เหมาเป็นหมอลำลำวงเลยอะมันเหมารอบหรือยังไง
เอ
แต่เชื่อเราเถอะว่า ส่วนใหญ่อะเพชรไม่ได้กอดหรอกไอเนี่ยมันกอด คิดตังค์อะถูกแล้ว
อืม
อุ้ยขอโทษครับผมเป็นอะไรไหมครับเนี่ย ขอโทษทีครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษทีครับ
ครับ
เออพี่เอลกระเป๋าอะไรนะครับ
467ครับ
นี่ให้จริงจัง
เพชร
อื
โอ้ยจ่ายจริงด้วย
ม
ยอดไปเลยอ่ะ
อ่ะก่อนอะไรอ่ะ
เออเออเต็มที่ครับเต็มที่เลยเอาเลยเอาเลย
ขนาดไหนต้องขายลูกกินเลยเหรอ
คือความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้นี่เองที่ไม่ต้องหลบซ่อนอ่ะ
ไม่ชุบ
มันดีแบบนี้นี่เองอ่ะ <laughs>
คุณขออีกทีได้ป่ะ
ไว้อ่านก่อนนะอุ้ยเอาใหม่ เอาใหม่
ไง ตายตาหลับไหม
เป็นอะไรอ่ะ
เห็นไหม
พี่น้องกอดกันจ้าง
เงิน เงินแสนเดียวเป็นไง
พี่น้องกอดกัน
กอดกันมันแล้วทีเนี้ย
อืมตัวคุณนุ่มจัง
นี่คุณก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ไง
ยังไง ยังไง สะใจใช่แล้วใช่ไหมแสนหนึ่งอะเอาให้คุ้ม
อืมเต็มที่แล้วเต็มที่เลย
ถ้าสมมติจะเรียกพ่อนี่ต้องจ่ายกี่แสนเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่ต้องห่วงไม่ต้องอันนั้นไม่คิดไม่คิด
<laughs>
อุ้ย
เพราะว่าแสนหนึ่งเนี่ยต่อวัน
นี่ครับ โอ้โหต่อวันเองเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับเหมาต่อวัน
โอ้โหคุณไม่คุ้มเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมอ่ะ <laughs>
ไปรวยมาจากไหนวะเมื่อกี้ยังขอตังค์อยู่เลยเนี่ย
โอเคตอนนี้ไม่กี่โมงกัน ตีหนึ่งพรุ่งนี้เนาะหมดอายุนะ ตีหนึ่ง
เอาพี่เอลพี่ไม่ได้บอกผมว่าต่อวันนี่
ยังบอกไม่หมดแต่ดิรีบจ่ายมาก่อนแล้วมันจะรีบไปไหน
โอ้โหไอ้นี่งั้นข้อเสนอมันข้อเสนอก็ยกเลิกดิพี่งั้นก็ต้องพี่ก็ต้องคืนเงินผม
โอ้โหตายฟรีเลยอย่างนี้
ไม่ทันแล้วกอดไปแล้วดิของไปใช้ไปแล้ว
เอาถ้างั้นก็ข้อเสนอก็ต้องเปลี่ยนใหม่ดิพี่เป็นแบบตลอดชีวิต
ใคร เอาฟังก่อนใครเขาใช้ของแล้วมาคืนของบ้านหรือเปล่ามันไม่มีใช้แล้วก็คือต้องซื้อไปเลย
อ๋องั้นก็เท่ากับว่าคราวหน้าผมไม่ต้องขอแล้วสิ
เขาไม่รู้นะอันนี้นอกเหนือกฎตัวนี้และกฎการซื้อขายแล้ว
เฮ็ด
คุณพ่อพ่อคุณขาดคน
เต็มที่เต็มที่ครับเต็มที่หนึ่งวัน หนึ่งวันครับเต็มที่เลย
ดูดิ แบบว้าว โอ้โหล้าง
งั้นเดี๋ยวผมจะหาเงินวันละแสน
นี่ทำ
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะคุ้มผมว่าคุ้มจริงการลงทุนครับคุ้มระยะยาว
มันจะไปกันใหญ่แล้วนะ งานก็ไม่มีทำเข้ามาก็ไม่มีงานทำ
เอาเดี๋ยวพี่เอวา โอ้พี่แรงไปอันนั้นน่ะ
มันจะเอาเงินมาจ่ายอะไร
มีอยู่แล้วโอ้โหเพชรระดับเพชร
ใช่
นี่
ระดับเสียเพชร
ผมทำงานนะครับ
เออ ระดับเสียเพชรสักอย่าง
ทำงานอะไร
นี่คือหนึ่งวันเต็มใช่ไหมครับพี่เอล
ถูกครับตีหนึ่งครับตีหนึ่งพรุ่งนี้
นี่คือได้แค่ก่อนเหรอครับเนี่ย
แล้วแต่นะอันนี้
โอ้ยได้หมดเลยเหรอครับ
หลังไม่ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอหมาไอหมาไอหมานี่ก็หาเหลี่ยมกอดอยู่นั่นน่ะเป็นยังไงเห็นไหม
ที่
เห็น
เห็นสองตาไหม
เห็นชัดเหรอวะเดี๋ยวทีก็คุยกันไปสิต้องว่าง
มันหามุมกอดอยู่นั่นน่ะ
เต็มที่เต็มที่เลยครับ
ว่าง
มันสนใจใครที่ไหนอ่ะ
เต็มที่เลย ป้าป้าไปเถอะปล่อยเด็กๆเขา คุยกันไปไปไป
ฉันเห็นภาพอนาคตลูกฉันจะไปยืนตัดไม้ทำนู่นทำนั่นทำนี่หาเงิน 100,000แล้วก็มาจ่ายค่ากอดเนี่ยคอยดูนะ
เออไปไปเถอะ เรื่องของเด็กเขาน่ะ เออ
ไม่ใช่เรื่องของเด็กนะเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
สุดท้ายลูกเหนื่อยเนี่ยสุดท้ายลูกแกก็เหนื่อยเนี่ยอีปัง
เออปล่อยหนุ่มสาวเขาจัดการกัน
โอ๊ย
ป๊ากินอะไรมาเนี่ย
สุดท้ายลูกเหนื่อยเพื่ออะไรเนี่ย อีป้าทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ
ป๊าไม่เป็นเด็กเป็นร้อยเลยงั้นเหรอ
อะไรอ่ะ จะเหลือทำไม ต้องเป็นความสุขของหนูไม่ใช่เหรอ
อืม
ถูกอ่ะ
ทำไมเสียงสั่นนะ ทำไมเสียงสั่นล่ะ
อะไรนะ
ก็ไม่ได้
เพชรเดี๋ยวพี่ขอยืมรถไปชุบก่อน
ครับ ได้ครับได้ครับ
ไป reset สมองแป๊บนึงยืนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
เนี่ยหมออยู่นี่
หมอชุบไม่ได
เออ หม้อปลอมหมอเถื่อนไม่มียศ
เอา
อ้าว
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เฮ้ยจริง
ไอหมาเอาหมดใช่
นี่คุณจะไม่เปลี่ยนชุดจริงๆเหรอเนี่ย
พาไปเปลี่ยนหน่อยแต่ว่าให้คิดชุดให้ได้หรือเปล่า
ได้เดี๋ยวผมเลือกให้เลย
แล้ว คุณจ่ายไปเท่าไหร่อ่ะ
หลอก
ผมใส่ไปแสนหนึ่ง
คุณจ่ายไปทำไม
คือแสนหนึ่ง
ฮะ
นี่คุณไม่ไปขึ้นรถเหรอ
ก็อ้าวรถคุณไม่อยู่ไม่ใช่งั้นเหรอ
เฮ้ยหูคุณผมมีรถตั้งหลายคัน
ไหนดูสิ ไอ้เรื่องคุ้มสุดเถอะ ปิ๊งปิ๊งนะ